มาดามสุมาแล้วค่ะ วันนี้มาดามของเราก็จะพาไปล้วงหัวใจของสาวสวยอย่างโฟกัสกันนะคะ สวยใสวัยละอ่อนแบบนี้ แต่ทำไมทำไมถึงไม่มีหนุ่มคนใหม่มาจีบสักทีคะ
เป็นสาวมั่นที่มาดามขอปรบมือให้จริงๆค่ะ หนูน้อยหน่าเอ้ย หนูโฟกัสจีระเกิน เพราะหลังจากที่เธออัดคลิปแฉสะท้านวงการ พร้อมสะบัดบ๊อบใส่พระเอกคาสโนวางานกระพงเข้าใส่จน make money แทบไม่ทัน ผิดกับเรื่องหัวใจที่แม้จะประกาศว่าโสดแล้วจ้า แต่กลับไม่มีหนุ่มคนไหนเข้ามาดามใจสักคนค่ะ
ไม่มีหรอกเออ กลัวหนู
กวน
กลัวหนูว่าเขากลัวหนูจริงๆ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
โอ๊ยไม่ต้องสแกนหนูว่าเขาสแกนตัวเองมาแล้วแหละเขาเห็นค่ะ ไม่โพสแล้วค่ะ ไม่โพสค่ะ
เจ้าตัวเขายืนยันว่าไม่แฉ เอ้ย ไม่อัดคลิปประจานใครอีกแล้ว แบบเนี้ยหนุ่มๆ don't worry เข้ามาจีบได้เลยจ้า
จะเข้าไปคุยซะให้